คงจะปวดหัวกันไม่น้อยนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ปล่อยให้ลูกเล่นเกมคุกกี้รันผ่านปฏิบัติการ Android นะคะบางคนระบุว่าจะต้องเสียเงินไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทหลังจากที่ลูกนำเงินไปซื้อบริการเพื่อที่จะเล่นเกมนี้อย่างรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ วันนี้วันเดียวกันมีผู้ปกครองถึง 3 รายที่จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าขอความช่วยเหลือจากผู้ให้บริการโทรศัพท์สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคและกสทช.จังหวัดหลังพบว่ายอดค่าใช้จ่ายบริการโทรศัพท์สูงกว่า 200,000 บาทนะคะสาเหตุคล้ายๆกันก็คือบุตรหลานเล่นเกมคุกกี้รันและซื้อไอเทมผ่านบริการรูปแบบใหม่โดยไม่ต้องใช้ข้อมูลบัตรเครดิต บริการนี้ก็คือ Google Play Carrier Billing สำหรับลูกค้าที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android จะต้องสมัครใช้งานและยืนยันความเป็นเจ้าของก่อนถึงจะหักค่าใช้จ่ายได้ และการซื้อคอนเทนต์แต่ละครั้งจะมีการส่งการยืนยันการซื้อกลับไปที่อีเมลของลูกค้าเสมอ แต่ AIS เป็นผู้ให้บริการรายแรกและรายเดียวขณะนี้ไม่มีกำหนดเพดานการใช้บริการกับทาง Google ซึ่ง AIS จะยกเว้นค่าบริการให้เฉพาะกรณีค่ะ
วันนี้เองบริษัทก็ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าเราเองนี่ดูแลลูกค้าเป็นหลักเลย คือสำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้งานโดยความตั้งใจหรือเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยบริษัทก็จะงดเว้นการเรียกเก็บค่าสินค้าและบริการดังกล่าวและเราก็จะไปพูดคุยเจรจากับเจ้าของสินค้าเองนะครับเพื่อเป็นการดูแลความเดือดร้อนของลูกค้า
นางสาวสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเสนอให้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมทุกเครือข่ายควรกำหนดเพดานการให้บริการถ้าพบว่าค่าบริการเกินกำหนดต้องระงับการให้บริการทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นและกสทช.ควรที่จะออกมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อป้องกันผู้ประกอบการใช้โครงข่ายเอาเปรียบผู้บริโภค คุกกี้รันเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันเกมของ LINE นะคะมียอดดาวน์โหลดในไทยกว่า 30 ล้านคนกลายเป็นช่องทางที่ผู้ให้บริการคิดค้นวิธีชำระเงินใหม่ๆเพื่อความสะดวกสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแต่ก็ยังมีช่องโหว่อย่างมากในการควบคุมค่ะ